แนะนำ Suzuki Carry 2026 รถกระบะขนาดกระทัดรัดที่ออกแบบมาเพื่อความคุ้มค่าและความทนทาน รุ่นใหม่นี้ยังคงดีไซน์กระทัดรัดที่เป็นเอกลักษณ์ พร้อมปรับปรุงฟังก์ชันการใช้งานให้ดียิ่งขึ้น เริ่มจากภายนอก Suzuki Carry 2026 มาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหน้าเพรียวบางและตัวถังที่มีความลู่ลมมากขึ้น โครงสร้างแข็งแรงทนทานรองรับการใช้งานหนักได้เป็นอย่างดี พื้นที่บรรทุกกว้างขวางและมีความสูงจากพื้นต่ำ ทำให้ขนของขึ้นลงได้ง่ายไม่ว่าจะใช้งานเชิงพาณิชย์หรือส่วนตัว รถคันนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้สะดวกสบายและใช้งานง่าย แผงควบคุมถูกจัดวางอย่างเหมาะสม วัสดุที่ใช้มีความทนทานรองรับการใช้งานหนักเบาะนั่งได้รับการปรับปรุงให้รองรับสรีระมากขึ้นเพื่อความสบายตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีพื้นที่จัดเก็บสัมภาระที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาด เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ขับขี่ อีกทั้งระบบ Infotainment ยังได้รับการอัปเกรด มาพร้อมหน้าจอสัมผัสที่รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธช่วยให้การเดินทางสะดวกและเพลิดเพลินยิ่งขึ้น ด้านสมรรถนะ Suzuki Carry 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันและเหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล ตัวรถมีน้ำหนักเบาทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงโดยไม่ลดทอนสมรรถนะ ระบบกันสะเทือนช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นคงและราบรื่น ด้วยรัศมีวงเลี้ยวแคบทำให้สามารถขับขี่ในพื้นที่แคบได้อย่างคล่องตัว ไม่ว่าจะเป็นถนนแคบในเมืองหรือการบรรทุกสัมภาระหนัก Suzuki Carry ก็สามารถรองรับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านความปลอดภัยรุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงด้วยระบบเบรกที่ดีขึ้น ทัศนวิสัยที่กว้างขึ้น และเทคโนโลยีความปลอดภัยที่จำเป็น เช่นระบบป้องกันล้อล็อก ABS และระบบควบคุมเสถียรภาพอิเล็กทรอนิกส์ ESC ทำให้มั่นใจได้ว่าผู้ขับขี่และผู้โดยสารจะได้รับการปกป้องอย่างดีเยี่ยม ในเรื่องของราคา Suzuki Carry 2026 ยังคงเป็นหนึ่งในรถกระบะที่คุ้มค่าที่สุดในกลุ่ม ด้วยราคาที่แข่งขันได้ทำให้เป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก ผู้ประกอบการขนส่งและผู้ที่มองหารถกระบะที่ประหยัดและใช้งานได้จริง โดยรวมแล้ว Suzuki Carry 2026 ยังคงรักษาชื่อเสียงในด้านความทนทาน ความอเนกประสงค์และความคุ้มค่าด้วยดีไซน์ที่ได้รับการปรับปรุง ฟีเจอร์ภายในที่ดีขึ้นและสมรรถนะที่ไว้วางใจได้รถรุ่นนี้จึงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะขนาดกระทัดรัด อย่าลืมติดตาม Wheel Wonder เพื่อรับชมรีวิวและข้อมูลเพิ่มเติม